เดียวเองสะดุ้งตื่นมาเป็นห่วงไอ้ทารามันนี่ว่าฟ้าจะสางแล้ว กลัวน้องไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับมันนะสิโอ้จบเลยที่นี่มองหน้าเพื่อน เอาเฮ้ยตื่นไวจัง เฮ้ยจะรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเตะดังกึกเลย โอ้โหพี่ทาราจะวิ่งทำไมให้เหนื่อยเล่าโอ้โหดูดิพี่ทารา
จ๋า
เสียงหวานด้วย
หวานไหมจ๊ะ
โอ้ไม่ต้องวิ่งรู้ไหมอย่าวิ่ง วิ่งแล้วมันตัดกำลัง
ไอ้ายวิ่งดีแล้ว
เข้าใจไหม
เหงื่อจะได้ออกเยอะ
เออ เอาเป็นว่า
ๆ เอาไง
ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะแจ้งแล้วเดี๋ยวถ้าพี่สักกลินมาเห็นเข้าแล้วฉันงานเข้าแน่ๆ
พี่ก็ไม่ไหวแล้ว เอางี้หันหน้าจูจุ๊บเลยดีกว่า
อ้าวพูดเองนะกระจูจุ๊บเลยดิ
เออ อืมหันเลยนะ
เออหันมาเลย
หนึ่ง
สอง
สองเออ
สาม
เฮ้ย อ่าฮะโอ้โห ผมเผ้านี่ยุ่งเหยิงเลย
มันระบบไฮโดรลิก
ก่อนนี่ไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใครอะฮะแต่แล้วทาราเป็นเวลาวิ่งเล่นเหรอฮะ เอาเอาเอาเฮ้ยมึงเล่นเรื่องอะไรมีพมีพม่าด้วยเหรอเฮ้ยไอ้ยอดนะใส่อะไรเนี่ย บอกเสื้อออกไปแล้ว แต่งตัวเอายังอีกยังไม่แต่งตัวอีกอายเขาใส่กางเกงก่อน คนเยอะมึงอายเขาไหมเนี่ยโอ้โหมาเป็นลายทักมึงเอ้ยใส่
นี่จะมาทำอะไรตรงนี้นี่ไม่อยากดูชาเขียว
มึงโอ้โหดูแหมนี่ใส่ก่อนมึงหันตูดออกน่าเกลียดมึงใส่ผิดแล้วลูกมึงทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หน้ามึงเนี่ยหื่นมาก ใครจะเล่าให้ฟังได้ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพื่อน
วิ่งมาแบบเนี้ย
เพื่อนอยากรู้ใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ อยากรู้อ้าวเฮ้ย
เป็นไรเดี๋ยวแล้ว
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรมานี่มานี่เป็นไร นี่นี่เป็นไรอะเมื่อกี้ยังดีๆอยู่เลย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเองเพื่อน
ใครจะเล่า
ก็คือว่าอย่างงี้เจ๊พี่ดาราเจ๊พี่
เออ
ทำไมกันนะ
เฮ้ย อะไรนะอะไรนะเออเออเออเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงล่ากไปตบข้างหลังทีดิพูดธรรมดาก็ได้เฮ้ยโอ้ยมึงนี่ยุ่งขึ้นอีก
โอ้ย
เอาอีนี่เขาเป็นไรเนี่ย
เอาไหมมึงตบกับกูไหม
เออไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมึงผู้ชายให้สร้อย หลุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยกูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดทุนแล้วมึงอะ
ก็คุยอยู่ดี
มันเรื่องอะไรบอกที่
ก็พี่ตาลาเข้ามาในห้อง
ไอ้ทาราเข้ามาในห้อง
ฉันน่ะก็นึกว่าพี่อะจะมาหาฉัน
เออ เอาแล้วไงต่อ
เปิดพี่ก็เปิดประตูเข้าไป
เปิด
สรุปแล้วว่าเป็นพี่ทารา
แล้วไงอะ
เขาหน้ามืด เขาบอกว่าเขาชอบฉัน
โอ้โหย
แล้วเขาก็
ไอ้คนเจ้าชู้
ข่มขืนฉัน
โอ้โห ข่มขืนเลย เสียหายตรงไหนบ้างเนี่ย โอ้โห นี่
แล้ว
ไม่น่าให้มาอยู่บ้านเลย ให้มาพักแป๊บเดียว นี่มันขึ้นหาน้องเลยเหรอ
ใจเย็นก่อน
รับผิดชอบด้วย
นะสักกลิน
นี่แล้วจะทำอะไรกันเนี่ย ไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่รู้ท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห โอ้โหท้องเลยเหรอ
โอ้เริ่มตุยตุยๆ
ไอ้ทารา
อย่าเพิ่งโวยวายเพื่อน
ยังไง
ไม่ไหวแล้วเริ่มตุยตุยๆท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้
ท้องอะไรมาตุยตุย
อย่าฟังความข้างเดียวสิเพื่อน ฟังฉันทาดาเล่าก่อน
ไม่ฟังได้ยังไงก็น้องพูดมาขนาดเนี้ย
สติมีสตินะเพื่อนฉันทาดาน่ะนอนอยู่ในห้องอยู่กับเพื่อนยอดรักและก็สายัน
ไม่เอาไม่เอาไม่ร้อง
คนที่เข้ามาหาน่ะก็คือจันแรมน้องสาวเพื่อนต่างหากที่เข้ามาปั้มฉันทาดาเนี่ย
เฮ้ยผู้ชายเนี่ยมันจะแก้ตัวเป็นของธรรมดา มีพยานหลักฐานหรือเปล่าพูดแบบเนี้ย
หลักฐานอะไรล่ะเพื่อน
เออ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 
แล้วฉันทาดาเป็นคนไล่ปั้มแล้วจะวิ่งหนีมาทำไมล่ะ
โอ้โห เออ เฮ้ย เมื่อกี้มันวิ่งนำหน้ามันวิ่งตามมานี่หว่า
ก็ใช่ไงเพื่อนอย่าบอกให้เพื่อนเชื่อเลย
เฮ้ยเดี๋ยวงงไปหมดแล้ว ใครจะเล่าให้ฟังได้บ้างเนี่ย
สายันเลยถามสายันก็ได้
เดี๋ยวก่อน
นอนอยู่ด้วยกัน
อยู่นี่ก่อนนะ
เพียงทีละคนจันแรมทำไมเป็นคนแบบนี้ไปได้เหรอ
เอาก็พี่วิ่งนำหน้าพี่วิ่งไปตั้งหลักรู้รู้เดี๋ยวพี่ก็ดักฉันแล้วก็ปั้ม
เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเคลียร์
นี่ไหมปะ
ไอเนี่ยหัวเขาอยู่ไหนเนี่ย ฮะเอ้ยให้ไปตีกอล์ฟกลางคืนอีกนะ เป็นไง
เจ็บ
แล้วมึงนอนไงเงี้ย
พี่จักรี
นี่
ตีสหักใน
อ๋อ
ถามอะไรหน่อย พอบอกได้ไหมเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยเขามีเรื่องอะไรกัน
ไม่เอาไม่พูด
เฮ้ยมึงไม่พูดก็จะรู้ได้ไงเล่า
ไม่เอาไม่ตอบ
เป็นอะไรวะ
ตูดเละเป็นขุยปูแล้ว
หุยปู
เหมือนปูยำปูยีกู
เออเออหรือมึง
ถามยอดรักก็ได้
ยอดรัก
สายันเป็นไรเนี่ย
คุยอะไรด้วยหน่อยดิ มาดิมาดิ มาคุยด้วยหน่อย คุยสงสัยมาก
เป็นไร
โหถ้าหยิบไมค์มึงใช่เลยอะเฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย มึงเป็นไรเปล่า
อะไร ไม่ได้เป็นเราสบายดี
ไม่ใช่ลักษณะมึงแปลกๆนะ
พี่ไม่แปลกหรอกพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ
เอากูถามอะไรหน่อยนะ
หน้าร้อน
เออเมื่อเมื่อคืนนี่อยู่กับทาราป่ะน้องได้กันไหม
อยู่
เหตุการณ์ทุกอย่างมึงเห็นไหมพอจะเห็นไหมเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ยเขาวิ่งไล่กันมาเนี่ย พอจะบอกได้ไหม
ได้
ได้นะ มึงเล่าไปเลยกูจะฟัง
เมื่อคืนนี้ใช่ปะ
มึงมีเรื่องอะไรกัน
ก็เมื่อคืนเนี่ยเว้ยแกแบบว่า เราก็นอนอยู่ในห้องใช่ปะแล้วเว้ยเฮ้ยแกโอ้โหแล้วทีเนี้ยเราก็นอนอะกำลังแบบสลัมสลือใช่ปะ
สลัมสลือ
สลือ
สลัมไปรำที่ไหนมา
เฮ้ย เฮ้ยก็เราไม่ลืมอะ เราจำได้อะ
อ๋อ
เออเราไม่ลืมเราแบบมันต้องสลืมสลือ
จำได้ เออ
แล้วนี่เราจำสลือได้
เออ แล้วไง
เราก็
มันมีเรื่องอะไรอะ
เราก็เห็นได้ได้ยินเสียงกุ๊กติ๊กกุ๊กกักเว้ย
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกักอะไรวะ
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกักเราก็เฮ้ยเสียงอะไรวะแกเราก็ตื่นลืมตาขึ้นมาใช่ปะ
เออ นี่มึงเป็นอะไรอะเสียงเป็นอะไรเนี่ย
เฮ้ยเราเป็นผู้ชาย โปรดเชื่อใจเราว่าเราเป็นผู้ชายจริงคนนี้เว้ยแก
เออ คนไหนไหน
เนี่ยสีเหลือง
เฮ้ยเนี่ยนะมึงเห็นเลยนะมันทำไมอะ
เนี่ยแหละคนนี้แหละเข้ามาในห้องเว้ย
อุ้ยเข้าไปในห้องทารา
อืม
จริงอะแล้วไง
จริงต่อแล้วทีเนี้ยใช่ปะก็เกิดการปลุกปั้มกันน่ะ อย่างรุนแรง
เฮ้ย ใครปั้มใครอะ
คนเนี้ยปั้มทารา
จริงเหรอ
จริง
เดี๋ยวตบเลยนะพี่กู
อะไรอะกูก็ต่อยอะ
มึงไม่ต้องอะไรขนาดนี้เดี๋ยวก่อน
ผู้หญิงผู้หญิงไม่สนแล้วกูต่อยหน้าความหมดอะ
พ่อกูก็แล้วแต่นะ
ก็แล้วแต่ฟังศอกมึงมาละมึงเข้ากูยังไง
นี่
ก็อย่างนี้ไง
กูถีบสองตีนเลย
ทีมไงอะ พอแล้ว เดี๋ยวแม่เขาจะขำน้ำตาไหลกัน นี่ มึงกำลังจะบอกว่าพาอาจันแรมตั้มพารามา
อืม
เห็นไหมเพื่อน
มึงเห็นกับตามึงเลยเหรอ
อืม เห็นกับตัวกูเองตาตายแล้ว
ไม่ใช่ลูกตามึงเนี่ย
อ๋อใช่
มั่นใจนะ
ใช่ คนเหนียเป็น
นี่อีขี้ฟ้อง
เฮ้ยใครขี้ฟ้อง
ฟ้องได้ยังไงฮะ
มึงรู้ได้ไงว่ากูขี้ฟ้อง มึงเคยแอบดูกูขี้ไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนขี้ฟ้องเนี่ยพูด
อย่าตี เดี๋ยวกลับคืนสภาพเดิม
เอางี้นะ เดี๋ยวกูถามน้องก่อนเออ
ใจมากเลย
น่ารักเอาเลยเพื่อนไม่ได้หรอก
อย่าไปฟังมันนะพี่สักกลินฉันน้องแกแล้วแกจะไปฟังคนอื่นแกต้องใบหูด้วยนะ
เราพวกกันเราต้องสู้กัน
เอ้ย ไม่ฟังก็ได้แต่จะถามก่อน ถ้าหากพี่รู้ว่าโกหกจับได้ที่ เฮ้ย มึงอะไรกันวะ กูเคน้องอยู่เนี่ย
ในเบลกูเล่นเป็นกระเทยได้นะว่ามึงอยากโดนเนื้อต้องตัวกูได้ปะ
เดี๋ยวก่อนเพื่อนดูนกแก้วกับปลากระป๋อง
ทำอะไรเนี่ยไม่เกรงใจเจ้าของบ้านบ้าง
อยากรู้ว่าจะออกลูกมาเป็นอะไรเนี่ย
เออ เดี๋ยว บอกมาสิ อย่าโกหกนะ ถ้าจับได้โดนนะ ไปปั้มเข้ามาจริงเปล่าจริงหรือเปล่า
จริงมั้ง
อ้าว
เห็นไหมเพื่อน
มันเห็นไหมเห็นไหมมันมาโกหกลองบอกไม่จริง
กูเป็นผู้หญิง
โอ้พี่
กูตกแม่งล้างน้ำเลย
โอ้โห
ตกว่าไอ้ตกสะอาด
กูตกล้างน้ำ
นี่ไง
เฮ้ยทำอย่างนี้ทำไม
ก็รักน้องไง เข้ามาที่บ้านมาแล้ว
มันรับน้องอะไรขนาดนี้หรอเฮ้ยมึงสองคนอะไรกันวะ เฮ้ยเราเคลียร์นี่ก่อน
คุยกับเพื่อนอะ
แยกแยกคนละฝั่งคนละฝั่งอยู่นี่อยู่นี่ มึงก็เหมือนจะใช่นะมึงเนี่ย นี่ ไปทำงี้ไม่ได้มันเพื่อนพี่
ไงอะ
ลาลาขอโทษนะ
นี่ที่บ้านกูนะไม่ใช่ท่อ
เฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยหายนี่มึงมึงมึงเป็นอะไรกันเนี่ยฮะอีนี่ก็ถอดแล้วลายฟอยอยู่ใส่มา
เพื่อนเดี๋ยวเดินทางเข้าเมืองเลยดีกว่า
นี่ไปรอหน้าบ้านก่อนเพื่อน
แล้วอย่าไปทำแบบนี้กับใครนะโตเป็นสาวแล้ว ไม่ได้
นี่อะไรขอโทษนะเพื่อนนะเข้าใจผิด
ไปไปไปลอง
พี่จักริน
เอางี้
ฉันชอบเขา
ถ้ารักเขาชอบเขานะ เดี๋ยวให้มันได้ทหารก่อนมีทหารมียศถาบรรดาศักดิ์เมื่อไหร่ให้กลับไปขอ
จริงนะ
เออดิทำอย่าไปทำแบบนี้ใครเขานะ
รู้แล้วนะพี่พูดแล้วนะ
รู้นี่ขนาดรู้นะเนี่ย
เอาด้วยล่ะ
เอาอยู่บ้านรอพี่ เดี๋ยวที่หน้ากลับ
สัญญาแล้วนะ
เออเออไปไปไป
ไม่จะรอแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์พวกนั้นก่อน
จ้าจ้าจ้าเอาเอาไปส่งตัวที่หลังด้วย
เอาไป เฮ้ย เฮ้ยมึงมึงอะไรเนี่ย มึงมาถอดเอาไอ้นี่ฉีกขาดเลย แล้วกูก็ซื้อตายเลยมึงฉีกทำไมเฮ้ย
โอ้มึงไม่เคยเห็น
นี่ถ้ามึงทำนี่กูไม่ให้เข้าเมืองนะเว้ย
อืม
แล้วกางเกงมึงทำไมไม่ใส่ให้มันดีใส่สิ
เฮ้ย พี่หัวอืมเดี๋ยว
ไปรับตังค์ก่อน
ลองกูแป๊บแล้วมึง
เออเออ
มึงอย่าทำอะไรกันนะ
ไม่ต้องสนใจกู
พี่
แล้วโอ้โหแหมไอ้นี่ตลาด
ไอ้แป๊บ
เชื่อทัวร์ลง
นี่
ทัวร์ลงกูว่า
มึงฟังกูนะ ถ้ามึงอยู่สภาพแบบเนี้ยกูไม่พาเข้าเมืองจริงด้วยกลับบ้านไปเลย
เฮ้ย เฮ้ยเราอยากเป็นทหาร
ไปไปดิ
ก็มึงเป็นผัวเมียกันน่ะ
เราอยากเป็นทหารนะ
เป็นผัวเมียเปล่า
เปล่า
ใครรู้ใครรับ
กูลุก
เออ
กูลุกมาคุยกับมึงเนี่ย
มึงอ่ะ เป็นไหมเนี่ย
กูรับ
รับอะไร
เป็นประตู
เฮ้ยโอ้โหไม่โกงไง
ไม่โกอย่าตีหัวเด็กเฉียวที่นอน
นี่มึงฟังกูนะ กูจะเข้าเมืองแล้วนี่ฟ้าสางแล้ว
เออ
ถ้ามึงอยู่สภาพแบบนี้กูไม่พาไป
เอาแล้วมึงให้ทำไงอ่ะ
ผู้ชาย
ก็เป็นผู้ชาย
ผู้ชายครับโอ้โหที่ถี
อีนี่ลงแล้วอะ
เก็บให้น้องมึง
ผู้ชายครับ
พี่ชายครับ
มึงแน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับผม
ครับผม
ดีมาก ผู้ชายครับผม
ครับผม
ครับผมที่ที่เล่นนะผู้ชายครับผมครับผู้ชายครับผมดีมาก ถ้าเป็นผู้ชาย
ครับ
ตามกูเข้าเมืองเดี๋ยวกูพาไปมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปซื้อของกันแล้ว
เออ